สวัสดีค่ะ hamberger สปอย วันนี้เราจะพามาสปอยเรื่อง นักเรียนต้องขัง EP 6 ตอน Question จากความเดิมตอนที่แล้ว ไว้ทะเลาะกับจริงใจ จนมากี่บอกให้เพลงนั่งแทน ยอมสอบตกเอง แต่ไว้บอกให้เพลงมานั่งที่ตัวเอง เพราะรำคาญจริงใจ ที่เบสทนฟังไม่ไหวแล้ว ลุกขึ้นบอก ถ้าเก้าอี้นี้มันมีปัญหามาก ก็ทำลายทิ้งให้หมด ที่เบสเลยทุ่มเก้าอี้ทิ้ง ทุกคนตกใจ ทีเบตเดินเข้าไปหาฮิวโก้ จะทุบเก้าอี้ แต่ก็ทะเลาะกัน ไว้ก็ลูกพระเจ้าถีบอีกแล้ว ถีบฮิวโก้ไปอีกหนึ่งที ทำให้ตอนนี้ทุกคนทะเลาะกันไปหมด ในพยายามมาห้ามเพื่อน เป็นหนึ่งก็รู้สึกหวาดระแวง เพลงก็รีบวิ่งเข้ามาปลอบ มีเพียงมาสเตอร์แพรพรเท่านั้นที่ยืนยิ้มเหมือนเติมมา และในเหตุการณ์นี้ทุกคนในห้องประชุมได้เห็นหมดทุกอย่าง แถมยังเชียร์เป็นมวยเลย เฮดมาสเตอร์เดินเข้ามาในห้องประชุม ยังจะสนุกกันอีก ลืมไปแล้วหรอว่าตัวเองสอบตก เฮดมาสเตอร์ถามหาเหตุผลว่าทำไมพวกคุณถึงสอบตก บิลบอกว่าหลงป่า เมฆกับยีนอึดไม่พอ ส่วนหมอกับฟูจิทำข้อสอบไม่ทัน เฮดมาสเตอร์บอกต่อว่าระหว่างรอเพื่อนสอบลองคิดดูดีๆ ว่าพวกเธอสอบตกเพราะอะไร กลับมาที่เพื่อนที่ทะเลาะกัน มากิตะโกนบอกให้หยุด มากิเสนอว่าให้แข่งกันใหม่ แข่งกันแบบแฟร์ๆ ครูใหญ่ที่ดูผ่านจอได้แต่บอกว่าผิดหวัง ทุกคนเริ่มสอบใหม่ ทุกคนก็ได้เริ่มหยุมหัวกันอีก สุดท้ายฮิวโก้กับจริงใจก็ต้องแย่งกันเหมือนเดิม ฮิวโก้คือคนที่ไม่ได้เก้าอี้ เริ่มมองหาเหยื่อ อยู่ๆฮิวโก้ก็แย่งเก้าอี้จริงใจ ทั้งสองคนตีกันไปตีกันมา ระหว่างนั้นมาสเตอร์แพรพรก็ได้ลั่นระฆัง บอกว่าฮิวโก้กับจริงใจสอบตกต้องไปรวมกับเพื่อนที่ห้องประชุม การสอบรอบที่2ทุกคนเริ่มมองหน้ากัน และวิ่งเข้าไปที่เก้าอี้ มีเพลงคนเดียวไม่วิ่งเข้าไป เพลงให้เหตุผลว่าจากที่เคยหลอกเพื่อนๆ ไม่สมควรสอบผ่าน ขอโทษทุกคนนะ เพลงเดินไปบอกมาสเตอร์แพรพรว่าขอสละสิทธิ์ หลังจากนั้นการสอบรอบสุดท้ายจะมีเก้าอี้เพียงหนึ่งตัว เริ่มสอบมากี่บอกทุกคนให้หยุดแล้วพูดถึงโจทย์คิดวิเคราะห์แยกแยะ ที่เบกก็เริ่มคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนหาที่นั่ง มากี่เลยนึกออกเลยนั่งลงกับพื้น เพราะมาสเตอร์ไม่ได้บอกว่าให้นั่งแค่ที่เก้าอี้ โจทย์บอกแค่ให้เราหาที่นั่ง ทุกคนเลยนั่งกับพื้น มาสเตอร์แพรพรปรบมือแล้วปิดเพลง บอกกับทุกคนว่าพวกเธอสอบผ่านจ้ะ การสอบรอบสุดท้าย สถานที่สอบคือห้องทำงานครูใหญ่ โดยจะคุมสอบเอง ในการสอบครั้งนี้ ครูใหญ่ชี้แจงว่าต้องตอบคำถามเพียงหนึ่งข้อภายใน1ชั่วโมง แต่มีสิทธิ์ตอบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คนหยิบกระดาษข้อสอบคนละแผ่น แต่ในนั้นไม่มีคำถามเลยสักข้อ ทุกคนงงว่าจะตอบอะไร ครูใหญ่บอกว่านั่นคือโจทย์ที่ต้องไปแก้ แล้วสั่งให้แยกย้ายกันไปหาคำตอบ ในครั้งนี้ทุกคนต้องแข่งกันเองจริงๆ แม้ทุกคนจะหนักใจ แต่ก็ต้องแยกย้ายกันไปหาคำตอบ ทุกคนพยายามหาโจทย์ในกระดาษ ลองส่องแสงแดด ลองเอาดินสอมาระบาย ลองเอากระดาษไปแช่น้ำ ลองเอากระดาษมาอังความร้อน ลองเอากระดาษไปแช่เย็น แต่ก็ไม่เป็นผล ครูใหญ่ได้ประกาศให้นักเรียนที่เข้าสอบรอบสุดท้าย ไปรวมกันที่ห้องสอบ ครูใหญ่ถามหาคำตอบ เป็นหนึ่งตอบว่าว่างเปล่า เพราะไม่มีคำถามแต่แรก คำตอบของเป็นหนึ่งคือตอบผิด เป็นหนึ่งต้องไปรวมกับเพื่อนๆที่สอบตกที่ห้องประชุม แล้วให้เวลาคนที่เหลือเพิ่มอีก1ชั่วโมง ทั้งหมดมารวมกันที่ริมสระจนได้คุยกันว่าจะเอาโทรศัพท์ไปทำไม ไว้บอกเพื่อนๆว่าจะเอามือถือโทรแจ้งตำรวจให้นักข่าวแห่กันมาที่นี่ นายบอกอยากโทรถามพ่อว่าทำไมถึงส่งมาเรียนที่นี่ ส่วนทิเบตบอกว่าคิดถึงแม่ แล้วเล่าว่าแม่เคยเป็นนักแต่งเพลง ตั้งแต่พ่อเสียแม่ก็เริ่มป่วย หลังจากนั้นแม่ก็แต่งเพลงไม่ได้อีกเลย แม่คือทุกอย่างของเรา เราอยากเรียนหมอเพราะแม่ แต่อยู่ๆแม่อยากให้มาเรียนที่โฮมสคูล ตอนนี้อยากรู้แค่ว่าแม่เป็นอยู่ยังไง ส่วนมากิไม่อยากได้รางวัล เพราะไม่มีใครให้โทรหา เราเป็นเด็กกำพร้า แต่แค่อยากรู้ว่าครูใหญ่คิดจะทำอะไรกันแน่ คิดไปคิดมาทุกคนตกลงกันว่าจะช่วยกันหาคำตอบ ไว้เริ่มบ่นเซ็งๆว่าทำไปเพื่ออะไร ต้องการอะไรจากพวกเรา ทำให้ทิเบตนึกออกจากคำพูดของไว้ มันคือคำถามที่หายไปจากกระดาษ เราสอบกับพวกมาสเตอร์ คนเดียวที่มีคำถามคือพวกมาสเตอร์ มันคือการที่เรายื่นกระดาษให้ครูใหญ่ รอบนี้ headmaster มาเอาคำตอบกับคนที่สอบตก แต่ก็ไม่มีใครตอบ headmaster เลยบอกว่าพวกเธอหลงประเด็น ทำเพื่อตัวเอง มีแต่จะเอาชนะ จนลืมไปว่าสามารถช่วยเหลือกันได้ กลับมาที่การสอบ ทุกคนพร้อมที่จะตอบคำถาม โดยการส่งกระดาษเปล่า โดยให้เหตุผลว่าจากการสอบที่ผ่านมา มาสเตอร์ย้ำตลอดว่า คือการฟัง คิด วิเคราะห์ และแยกแยะ กระดาษพวกนี้คือตัวแทนของนักเรียน การได้คำถามและคำตอบก็มาจากการเรียนรู้และการสอนของเหล่ามาสเตอร์ พวกเราเชื่อว่าคำถามที่ต้องตอบอยู่ที่ว่ามาสเตอร์ต้องการจะสอนอะไรพวกเรา ครูใหญ่ได้ฟังแบบนั้นก็ชมว่าตอบได้ดี แต่การสอบจะไม่จบแค่นี้ ทุกคนต้องตอบคำถามให้ได้ก่อน คำถามคือ ใคร คือผู้ที่สมควรจะได้รับรางวัลนี้ โดยให้ไปตกลงกันเอง แล้วเอามือถือขึ้นมาวาง ทุกคนคิดว่าจะโหวตให้ทิเบต ครูใหญ่เลยยื่นมือถือให้ทิเบต โดยมีเวลาใช้เพียง 10 นาที ทิเบตรับมือถือแล้วคิดอยู่ครู่หนึ่ง บอกครูใหญ่ว่าถ้าทุกคนไม่ได้ก็ไม่เอาเหมือนกัน ที่มาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะว่ามีเพื่อนๆ ทุกคนสมควรได้รับรางวัล ครูใหญ่บอกว่างั้นก็ไม่มีใครได้รับรางวัล แต่ทุกคนควรภูมิใจนะว่าสอบผ่าน ขอให้ทุกคนพัฒนาตัวเองต่อไป หลังจากสอบเสร็จมาสเตอร์แพรพรก็ได้เข้ามาหาครูใหญ่ โดยจะมาแจ้งเรื่องให้ทราบ แต่ครูใหญ่ก็ได้บอกว่าสั่งไปแล้ว มาสเตอร์แพรพรพยายามบอกให้ทบทวนอีกครั้ง ครูใหญ่ก็ยังยืนยันคำเดิม จะรับผิดชอบเอง ระหว่างที่ทั้งสี่คนยืนคุยกันเรื่องสอบ มากิหันมองไปนอกหน้าต่าง เห็นมาสเตอร์แพรพรรีบเดินออกไปข้างนอกคนเดียวตอนกลางคืน ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ มาสเตอร์แพรพรไปที่ป่าหลังโรงเรียน มากิที่แอบตามไป แต่ทิเบตมาห้ามไว้ก่อน แล้วถามว่านี่เรื่องอะไร มากิเลยบอกทิเบตว่ากำลังตามหาพี่ชาย ทำให้ต้องมาเรียนที่นี่ ครูใหญ่มาหารัน เพื่อบอกว่าวันนี้เป็นวันสอบวันแรกของเจน 6 มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งที่ทำให้นึกถึงคุณ จนอยากให้ทั้งสองคนได้เจอกัน นักเรียนคนนี้ชื่อว่ามากิ รันเลยเงยหน้ามองครูใหญ่ แล้วครูใหญ่ก็เอาผ้ามาคลุมหัวรัน อันนี้ไม่ควรทำตามนะเด็กๆ และ Home School EP 6 ก็ได้จบลง